여러분 안녕하세요. 저는 Arthopotena Of Wingardium Leviosa ตอนนี้เราอยู่กันที่งานสุนันทานุสรณ์ไม่ใช่
เอามึงอัดวิดีโอเหรอ เอาอัดวิดีโอเหรอ
<laughs> สุนันทาวิชาการนะจ๊ะ
ภายใต้โครงการวิชาการสัมผัส
ภายใต้โครงการวิชาการสัมผัสได้ ไปเราจะพาทุกคนไปทัวร์กัน มาดูกันดีกว่ามีอะไรกิน มึงอยากอยากกินที่เป็นที่เป็นไก่ชีสอ่ะ เสื้อน่ารักจังเลยอ่ะแต่คาดว่าใส่ไม่ได้ <laughs> เจ้าโนกไงอ่ะ เออ โอ้ย
ไปเลยก็ได้มั้งมึงอยากได้พื้นที่แบบเรียบๆแบบกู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 จะตัดไอเนี้ย
ตาสวยปะ
ตัดไอเนี้ยตัดการ์ดเชิญอ่ะ
สีฟ้า
อาจารย์ได้แล้วคนหนึ่ง
ทีหลังนะ
สีอะไร
ทีหลังอ่ะ สีออกชมพูชมพูม่วงหน่อย
เชิญอาจารย์จิ๊บได้แล้วคนหนึ่ง
ม่วงหลอย
นั่นแหละแต่ได้อาจารย์จิ๊บแล้วคนแรกอาจารย์จิ๊บบอกว่าเอาไปวางไว้
กูเห็นน้องพี่อาคนหนึ่งอ่ะเขาไม่ได้เบลนเลยมึง
เอาไปวางบนโต๊ะอาจารย์ได้เลย
เขาทำมันเป็นปื้นแล้วเป็นชั้นแบบ
อาจารย์จิ๊บ
คมกริบ
คมกริบ
ใช่ แล้วแต่อ่ะ
<laughs> น่ารักอ่ะ ไม่รู้จะกินอะไรมันของกินเยอะไปหมดอ่ะมึง มึงกูอยากกินไอเนี้ย
ยอมมา
กูอยากกินไก่ทอดอ่ะ
ก็ซื้อดิ
ไก่ทอดที่มันมีผงชีสอ่ะตรงไหนมีขายแล้ว หาข้าวกินก่อนหิว ก็เกลียดก็เกลียดรองเท้าอ่ะ โยนโยนมาโยนโยนโปเกบอลไป โยนโปเกบอลไป
กูก็กางร่มสวัสดีค่ะ
อยากร้องออกเสียงแต่กลัวว่าจะร้องผิด <laughs> เพราะไม่เคย เพราะไม่เคยร้องเพลงไทย
อะไรอ่ะ
พี่พี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไปหาของกิน
ก็ฉันไม่กินไง
โอ้ถ่ายวิดีโออยู่
เอาเหรอ
เอาไปลง channel YouTube
ตรงมุมนู้นอ่ะมุมข้างนอกเลยอ่ะ
อุ้ยอ้าว
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
ทำไมแมลงอร่อยอ่ะนางบอกว่าน่ากลัว
เออ
ก็ไม่กินไง
ไม่กูก็แอบเต็มที่เลยนะทำไมอ่ะก็บอกน้องถ่ายวิดีโอ
ถ่ายได้หนูเอาไปลง channel YouTube
พี่รหัสฉันเองพี่รหัสฉันเองคนเนี้ย
ไหนกินให้ดูใหม่อีกทีนึง กินเปล่าอ่ะ
พี่รหัสฉันเอง
คนสวยๆก็ต้องกินนะคะ
อร่อยหรอ นี่ไงวะ พี่รหัสกู
นี่คือเด็ก พี อาร์ นะคะ
อุ้ย
Is the เด็ก พี อาร์
มึง
เรามาอยู่ใน โฮ้ย
นี่ไงภูมะ ซื้ออะไรให้อาจารย์จิ๊บเซอร์ไพรส์อาจารย์จิ๊บ ตัวหนีบเหรอ
ว่าเซเว่นเลยอ่ะเป็น figure แบบเนี้ย
อ๋ออันนี้คือที่เป็น finger เหรอ
เออตัวเล็กๆแบบเนี้ย
น่ารักอ่ะอยากได้อ่ะอยากได้มาเป็นแบบกล้องอ่ะ
เฮ้ยมันถ่ายรูปน่ารักมากเลยนะ
เนาะเวลาถ่ายรูปมันจะน่ารักมากเลย
เขาอยากได้สมุดแมวอันนั้นจังเลย
ไหนอ่ะ
ดูน่ารัก ทำไมต้องไปอยู่ร่มนานตั้งสาม
น่ารักอ่ะ
ร่มอูใส่ตัวอูใช่ไหมล่ะ
เออตอนนี้ เนี่ย ใครที่ชอบญี่ปุ่นก็มาดูได้ เฮ้ยร้านเคสอยากทำเคสจังเลย อ๋อ กินปะอ่ะ เฮ้ยอยากกินไอ้นี่จังเลยอ่ะกระเจี๊ยบอ่ะ
อยากกินด้วยอ่ะ
เอากระเจี๊ยบอ่ะ
อยากกินเก๊กฮวย
เฮ้ยกินเอามะนาวอันชันมะนาวโซดาดีกว่า กระเทยขอตังค์หน่อย อยากเข้าร่มเขามั่งอ่ะเออ โอ้ <laughs> โอ้โห
ฮะ
ใส่เสื้อขนาดนั้นไม่ร้อนเหรอ
เอาร่ม
มันจะเป็นคนใต้ก็ได้นะ เราพูดได้หมด
อู้เหนือก็ได้ก็
พูดก็ได้ รู้สึกร้อนร้อนมากเลย
ร้อน ร้อนแรงมากเลย
ร้อนแรงตาม
โอ้ยไม่น่าสะบัดหัวเลย ปวดหัวเลย เอาน้ำเปล่าขวดหนึ่งครับ มึงถือดิ
คืออะไร
ตรงไหนมีไก่ชีสอะไก่แซ่บหรืออะไรเงี้ย
ไก่นี่ไงคะนี่
อ่ะกูปวดไหล่
แล้วบอกกูไหมอ๋อ
มันบอกว่าให้มึงรีบๆเดิน
เฮ้ยมึงอันนี้น่ากลัวมากเลยอ่ะ ต้องมีแววโดนกระแทกสักวันหนึ่งอ่ะสักวันหนึ่ง สักวันหนึ่งด้วยซื้ออยากกินน่ะ
เปล่าเนี่ย เดี๋ยวจะยืนรออยู่ห่าง
มึงเฮลมีผี มึงมือว่างอ่ะช่วยกูหน่อย
อ๋อเปลี่ยนที่แล้วครับอาจารย์เป็นตรงหัวมุมตรงหลังตึกเอ่อ
ปลาค่ะเป็นเนื้อปลาจ้ะ
หลังตึกทะลุอะครับ
เอาอันเนี้ยเอาปีกไก่อ่ะ
อ๋อ เออเดิน
อันข้างล่างนี่คือไก่ธรรมดาเหรอครับ ข้างล่างนี่คือไก่อะไรครับ
จ้าข้างบนเป็นสไปซี่ค่ะ
ข้างล่างเป็น
ธรรมดา
อ๋อ
นักเก็ตไก่ห้าบาทนะ
อ๋อตรงนี้เขากำลัง
แล้วก็เอาอันนี้ค่ะ
แจกเครื่องดื่ม อาจารย์แล้วก็ส่วนพวกนั้นเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็
เอาฝั่งนู้นมันก็เหมือนกันใช่ปะงั้นเอานักเก็ตสองอัน พอ
นะครับ อย่าลืมอย่าลืมไอ้ background ด้วยนะครับ ถ่ายเบื้องหลังด้วย
<laughs> ได้ครับ
เบื้องหลังแห่งความอร่อย
<laughs> มีอะไรกินอีก
อีดอกใช้ถูกเลยนะ
แห่
อย่าไปหาพวกมันก่อนไหมอาร์ต
เฮ้ยกินมันธรรมชาติจังเลยเออไปดิไปดิ
ปลาโป่ ง ปลาโป่ง
อันนั้นคืออะไรอ่ะปลาเลขเหรอ
ปลาให้โดนเลขถ้าเกิดโดนเลขเก้าก็จะได้ลูกตาไป
เราจะรู้ได้ไงว่าไหนเลขเก้าไหนเลขหก
ก็มีบอกไหมล่ะ มันออกร้อน อ่าเร็ว
พี่เมย์เดินไปยังวะ
แล้วที่เราไปซ้อมอยู่ตรงไหนอยากรู้ไม่เคยไปโอ้ยอยากกินหอยนางรมจังเลย
ตรงหัวมุมอ่ะเดี๋ยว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 พาไป
โอ้ยยำ โอ้มึง my god โอ้ my god
ส้มตำน่ากินมากอ่ะเดินผ่านแล้วโอ้โหอยากกิน
ไม่แหก
อะไรแหกเหรอ
มี
พี่สวัสดีค่ะ
สาวงามสวยเลิศลักษณา
วันนี้คืออะไรอ่ะ
ร้อนด้วย
นอน
กล้องกูจะไปกระแทกหัวเขา อย่าตลก
รู้สึกว่ามีที่วางร่มแล้วสบายมาก
วางไปค่ะไม่เป็นไรวางได้ วางได้วางไปเลย โอ้ย
I'm so sorry
ก็ใส่เสื้อสาขาไง
อันนี้เขาเรียกว่ากุ้ยช่ายใช่ไหม โอ๊ยโอ๊ย
กูต้องคอยหลบร่มไง
ผมร่มมันเกี่ยวผมกูอ่ะ
สวยเก๋สวยเก๋
อุ้ยร้านนี้น่ากลัวมากเลยมึง
เข้าไปไหมกูอยากซื้อ
ไม่เอา ทำไงก็ได้ให้ผึ้งมันไม่มาโดนกูอ่ะ มันมียาวไปถึงหน้าตึกเขารู้เลยปะ
คงใช่อ่ะไม่เคยเดินถึงตรงนี้นะ
ตึก เฮ้ยมันมีต่อมันมีต่อ
ลูกชิ้นยักษ์น่ากลัวมาก
ไหนอะ
นั่นน่ะ
โอ้
น่ากลัวมากใหญ่
อันนั้นมันกินได้ใช่ปะ
กินได้ดิ เพื่อนเท เพื่อนเทแล้วนะเว้ย เดินคนเดียวไปเลยปะ มึงขอให้พวกกูอยู่กันสามคน
ไม่เราต้องอยู่กับสามคนแล้วก็เทอยู่ แต่อย่าเพิ่งเทนะรอให้ได้กระเป๋ากูก่อนแล้วค่อยมันเทมัน
เอาเฮ้ย อันนี้ก็ของเราเหรอ
โอ้ยมึงกล้องร้อนมากเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ